วันนี้สรุปเพราะว่าเมื่อวันก่อนเนี่ยก็มีการแถลงอย่างเป็นทางการใช่ไหมคะหลังการประชุมคณะกรรมการที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเศรษฐกิจเนี่ยเขาก็ออกมาแถลงว่าเรื่องเงินดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยจะสามารถเอาไปจ่ายค่าเทอมได้นะเอาไปจ่ายค่าน้ำได้จ่ายค่าไฟได้คนก็บอก อ่ะก็อย่างน้อยก็ยังพอถูๆไถๆไปได้กับเหตุและผลของการที่จะแจกให้กับ เด็กๆนะคะอายุ 16-20 ปีแต่ล่าสุดคุณเผ่าภูมิโรจนสกุลบอก ไม่ได้ ตกลงมีการแก้ไขแล้วนะคะสรุปก็คือว่าจ่ายค่าเทอมค่าน้ำค่าไฟไม่ได้นะคะค่าโทรศัพท์ก็ไม่ได้ เพราะว่าเอาง่ายๆก็คือว่าอะไรที่เป็นค่าบริการจ่ายไม่ได้ จ่ายได้เฉพาะแต่ค่าสินค้าแต่เพียงอย่างเดียวเท่านั้นอันนี้คือสรุปแล้วนะเพราะว่านี่เป็นการแถลงยืนยันชัดเจนจากคุณเผ่าภูมิโรจนสกุลนะคะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังแถลงผล ถึงเรื่องของเงื่อนไขการใช้เงินดิจิทัล 10,000 บาทในกลุ่มอายุ 16-20 ปีซึ่งบางคนก็เรียกเฟส 3 แต่บางคนก็เรียกเฟส 1 ที่เรียกเฟส 1 เพราะว่าครั้งนี้เป็นการจ่ายผ่านดิจิทัลวอลเล็ตครั้งแรกก็เลยเรียกว่า ครั้งที่1นะคะแต่ถ้า ย้อนกลับไปถึงการจ่าย2ครั้งที่ผ่านมาก็จะเรียกว่าครั้งที่3แต่อะไรก็ว่ากันไปนะแต่อันนี้เนี่ย คุณเผ่าภูมิออกมายืนยันนะคะว่าเงิน 10,000 บาทที่เด็กๆจะได้ในรอบนี้ จะไม่สามารถจ่ายค่าเทอมค่ามือถือค่าน้ำค่าไฟหรือว่าค่าบริการต่างๆสิ่งเหล่านี้ถือว่าเป็นค่าบริการจะไม่เข้าร่วมในโครงการนี้ยืนยันว่าไม่สามารถใช้ได้ค่ะแต่ว่าถ้าไปซื้อพวก สินค้าอุปโภคบริโภคอันเนี้ยได้แต่ถ้าเป็นพวกค่าบริการต่างๆไม่ได้นะคะคือเอาง่ายๆก็คือว่ารอบนี้เนี่ยเขาจะไม่จำกัดตัวสินค้าแต่จะไปจำกัดที่ตัวร้านค้าแทนโดยจะมีร้านค้า8กลุ่มที่ไม่สามารถจะเข้าร่วมโครงการนี้ได้นะคะมีร้านขาย สลากกินแบ่งรัฐบาลร้านขายสุราร้านขายบุหรี่แล้วก็สถานีน้ำมันก็คือปั๊มน้ำมันใช้ไม่ได้แต่ร้านค้าในสถานีน้ำมันเนี่ยสามารถใช้บริการได้รวมถึง ร้านขายของชำที่ขายเหล้าขายบุหรี่ก็เอาไปซื้อได้ด้วยเช่นเดียวกันไม่งงนะ เขาจะจำกัดเฉพาะร้านค้าเท่านั้นร้านไหนขายเหล้าบุหรี่โดยเฉพาะ ที่เดินเข้าไปปุ๊บไม่มีอะไรเลยมีแต่เหล้ามีแต่แอลกอฮอล์มีแต่บุหรี่เนี่ยอันนี้ใช้ไม่ได้แต่ถ้าเป็นร้านขายของที่มีของหลายอย่างกะปิน้ำปลาเสื้อผ้ารองเท้าแล้วก็มีขายเหล้าและขายบุหรี่เนี่ยนั้นด้วย คุณสามารถเอาเงินดิจิทัลที่คุณได้เด็กๆเอาเงินดิจิทัลที่ได้ไปซื้อเหล้าได้ค่ะไปซื้อบุหรี่ได้ค่ะไปซื้อเบียร์ได้ค่ะนะ ซึ่ง อันเนี้ยก็เป็นสิ่งที่มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ กันเยอะมากๆเลยว่า มันก็แปลกประหลาดอะทั้งที่มันควรจะเอาไปจ่ายค่าเทอมได้เอาไปจ่ายค่า น้ำค่าไฟช่วยแบ่งเบาภาระพ่อแม่ได้แต่ใช้ไม่ได้ดันเอาไปจ่ายซื้อเหล้าซื้อเบียร์ได้คือวันเนี้ยก็มีนักข่าวเอาประเด็นดราม่าเนี้ยไปถามคุณพิชัยชุนหาวชิระเหมือนกันนะคะว่าทำไมอะคะท่านเนี่ยคนเขาก็บ่นกันว่าทำไมเอาไปซื้อเหล้าซื้อบุหรี่ได้แต่เอาไปจ่ายค่าเทอมไม่ได้ คุณพิชัยชุนหาวชิระรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็บอกแบบนี้ค่ะบอกว่า เราคงไม่ได้ให้ไปซื้อสุราจากร้านขายสุรา หรือซื้อทองที่ร้านขายทองยังมีบางร้านที่ขายของ 90% แต่มีมุมเล็กๆขายแบบนี้จะบอกว่าห้ามเข้าร้านแบบนี้เลยก็จะเหนื่อย ดังนั้นเราก็เลยมากำหนดกันแล้วว่าร้านประเภทไหนก็จะมีร้านค้าขนาดเล็กขนาดใหญ่แต่ร้านค้าที่ขายเฉพาะพวกสุราบุหรี่เราไม่ให้เข้าก็จะมีขนาดเล็กขนาดใหญ่เท่านั้นเองที่เรากำหนดขึ้นมาถ้าบังเอิญว่าเขามีบุหรี่ขายเพียงเล็กน้อย อยู่ในร้านตรงนั้นไม่ได้ขายเป็นเรื่องเป็นราวก็โอเค งงไหมคะสรุปง่ายๆแบบนี้ค่ะคือคุณพิชัยพยายามจะบอกว่าถ้าเราไปกำหนดเรื่องของตัวสินค้าแล้วร้านนั้นอาจจะมีเหล้ามีบุหรี่ขายแค่มุมเล็กๆของร้านเท่านั้นเองเนี่ยจะมีเป็นแค่เชลฟ์เล็กๆมุมมุมหนึ่งมันยุ่งยากคุณพิชัยใช้คำว่ามันยุ่งยากอ่ะมันยากมันวุ่นวายประมาณนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยกำหนดเป็นตัวร้านดีกว่านะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือเป็นการตอบคำถามที่เหมือนจะเคลียร์แต่ไม่เคลียร์ <laughs> ก็ไม่เคลียร์มาตั้งแต่แรกแล้วนะแล้วก็ไม่เข้าใจในเหตุผลตั้งแต่แรกแล้วว่าทำไมถึงจะต้องจ่ายให้กับคนวัย 16-20 ปีด้วย พอฟังแบบนี้แล้วปุ๊บเนี่ยมันก็หาได้เหตุผลเดียวอะค่ะว่าเงินไม่พอแล้วก็ล่าสุดเนี่ยคุณไหมสิริกัญญาตันสกุลจากพรรคประชาชนก็ตั้งคำถามอันนึงบอกว่าอันเนี้ยคือการพยายามตกเขียว เพื่อหวังกับการเลือกตั้งรอบหน้าหรือไม่เพราะว่าอีกประมาณสัก2ปีก็จะมีการเลือกตั้งรอบหน้าแล้วเธอก็เลยตั้งข้อสังเกตซึ่งตอนนี้เริ่มมีคนตั้งข้อสังเกตอันนี้มากขึ้นว่าเป็นการพยายามจะเอาเงินของประชาชนเพื่อที่จะมาหาเสียงเอาไว้ล่วงหน้ากับกลุ่มเยาวชนกลุ่มนี้หรือไม่เพราะว่าเยาวชนกลุ่มนี้เดี๋ยวอีก2ปีข้างหน้าเนี่ยเขาก็จะได้มีโอกาสที่จะได้เลือกตั้งกันแล้วนี่ก็เป็นแค่เป็นการตั้งข้อสังเกตเพราะว่าไม่มีใครจะสามารถทำความเข้าใจกับเรื่องนี้ได้ว่าทำไมถึงจะต้องเอาเงินหมื่นเนี่ยไปให้กับเด็กอายุ 16 ถึง 20 ปีซึ่งอายุอานามก็ยัง อายุไม่เท่าไหร่เนี่ยนะคะแล้วมันจะช่วยในการเรื่องกระตุ้นเศรษฐกิจได้อย่างไรกันบ้างเนี่ยนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นการมาอัปเดตกันกันแล้วกันนะคะจากเรื่องนี้นะคะก็เดี๋ยวยังไงรอ โครงการนี้จะเริ่มน่าจะใช้จ่ายได้ก็ประมาณกลางเดือนประมาณช่วงกลางปีมิถุนายนถึงต้นเดือนกรกฎาคมประมาณนั้นนะคะที่จะสามารถใช้ในโครงการ Digital Wallet 10,000 บาทได้นะคะนี่เป็นมาอัปเดตกันกันละกัน